สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อก็มีเมนูแซ่บๆมาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะ เป็นผัดกะเพราหน่อไม้ไผ่บงหวาน ใส่ลูกชิ้นเนื้อค่ะ ไผ่บงหวานเราสามารถที่จะทานสดๆได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปต้มก่อนนะ เราก็จะผัดแบบสดๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ วัตถุดิบก็จะมีไผ่บงหวาน ซึ่งก็ไม่มีความขมเลยนะคะ เราสามารถที่จะทานสดๆ บางคนก็เอาไปทำส้มตำนะ แต่พี่อ้อก็ยังไม่เคยทำนะคะ วันนี้พี่อ้อก็เอาแบบสดๆที่ไม่ได้ต้มนะคะ เพื่อที่จะเอามาผัดเป็นกระเพราค่ะ แล้วก็มีลูกชิ้นเนื้อที่พี่อ้อก็ผ่าครึ่งเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีพริกกระเทียมตำ แล้วก็มีใบกะเพราค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ พี่อ้อก็จะเจียวพริกกระเทียมให้หอมเลยนะคะ แล้วก็จะเจียวให้หอมฟุ้งเลยค่ะ ยิ่งเจียวแล้วเพื่อนบ้านจามด้วยเนี่ยยิ่งดีเลยนะคะ เราก็จะผัดพริกกับกระเทียมไปเรื่อยๆนะคะ จนรู้สึกว่าเริ่มฉุนละ เราอาจจะจามเองก็ได้ค่ะ <laughs> พอพริกกระเทียมเริ่มหอมแล้ว เราก็จะใส่ไผ่บงหวานลงไปนะคะ เพราะว่าความที่เขายังไม่ได้ต้มนะ พี่อ้อก็เลยจะผัดไผ่บงหวานก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้เขาสุกได้ง่ายค่ะ เราก็จะเติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะ เพื่อที่จะทำให้เขาสุกง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ผัดได้ง่ายไม่ติดกระทะนะคะ ไผ่บงหวานบางคนก็นิยมที่จะทานแบบสดๆนะคะ ก็หวานอร่อยดีนะ เราสามารถที่จะเอามาทำได้หลายเมนูเลยนะคะ มีความกรอบอร่อย รสชาติก็จะคล้ายๆกับคล้ายๆกับหน่อไม้ฝรั่งค่ะ ก็จะมีความกรอบคล้ายๆกับหน่อไม้ฝรั่งนะคะ แต่ว่าจะกรอบกว่าด้วยนะพี่อ้อว่า มีความหวานแล้วก็มีความกรอบนะคะ หลังจากที่เราผัดหน่อไม้เกือบสุกดีแล้วนะ พี่อ้อก็จะใส่ลูกชิ้นเนื้อลงไปนะคะ ลูกชิ้นเนื้อเนี่ยเขาก็ต้มจนสุกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใส่ทีหลังก็ไม่เป็นไรนะ พี่อ้อก็จะปรุงรสด้วยน้ำมันหอย อ่า ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ น้ำตาล แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือรสดีค่ะ เราจะต้องมีตัวช่วยนะคะ ถ้าเผื่อมีรสดีก็จะทำให้ อ่า รสชาติกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเผื่อในระหว่างที่เราผัดอยู่เนี่ย อ่า แห้งเกินไปแล้วก็เติมน้ำได้นะคะ มีน้ำขลุกขลิกก็จะอร่อยดีค่ะ แล้วก็จะผัดจนเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ อ่า ใบกะเพราค่ะ ใบกะเพรานี้ก็หอมมากเลยนะคะ เป็น อ่า กะเพราบ้านค่ะ มีความหอมแบบแรงมาก พี่อ้อชอบมากเลยค่ะ มีความหอมแล้วก็มีความเผ็ดร้อนนะคะ กะเพราบางต้นจะไม่หอมนะ แต่ว่ากะเพราต้นนี้หอมมากๆเลยนะคะ ปลูกไว้ที่หลังบ้านพี่อ้อเองค่ะ หลังจากที่เราผัดจน อ่า กะเพราสุกแล้วนะ พี่อ้อก็จะใส่พริกไทยนะคะ เพื่อความเผ็ดร้อนมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ ผัดกะเพราของเรานะ ใครที่ไม่เคยทานหน่อไม้ไผ่บงหวาน พี่อ้อก็อยากจะแนะนำเลยนะคะ เมนูนี้นะ เอามาทำผัดกะเพราง่ายที่สุดเลยค่ะ แล้วก็มีความกรอบอร่อยมากเลยนะคะ สำหรับวันนี้พี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ